สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงชะตา ของบุคคลที่เกิดปีระกานะเจ้าขา สาธุค่ะสำหรับคนใดที่เกิดปีระกาทุกรอบทุกปีทุกพศ ขอให้ได้อธิษฐานจิตขอให้ท่านทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยมีความสุขความสำเร็จจงบังเกิดแก่ท่านทุกผู้ทุกนามนะเจ้าค่ะสาธุ ค่ะเรามาเปิดดวงชะตาสำหรับบุคคลที่เกิดปีระกาเนาะเจ้าค่ะ คนที่เกิดปีระกาในรอบปีพ.ศ. 2566 นี้ จะเป็นคนที่จะต้องต่อสู้หรือดิ้นรนทำมาหากินนะเจ้าค่ะแล้วสิ่งสำคัญคนพวกนี้จะเป็นคนขยันมากค่ะ แล้วก็คนที่เกิดปีระกาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมักจะเป็นคนที่สองบุคลิกนะเจ้าค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวนบางครั้งก็ดูเหมือนเรียบง่ายบางครั้งก็ดูทะลุดุดันอะไรประมาณนั้นนะคะเจ้าอารมณ์ประมาณนั้นนะคะก็คือบอกได้เลยว่า คนที่เกิดปีระกาเนี่ยจะเป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสียแล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่มีไหวพริบรอบด้านค่ะคือไม่ว่าเขาจะทำงานทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่คนพวกเนี้ยเขาจะเป็นคนที่เอาตัวรอดบางท่านก็อาจจะเขาเรียกว่าเจ้าเล่ห์อะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าใครคบกับคนปีระกาก็บอกได้เลยว่าคนที่ดีๆก็มีเยอะนะคะแต่สำหรับคนที่เจ้าเล่ห์ก็มีอะไรประมาณนั้นนะคะ ปีนี้สำหรับคนที่เกิดปีระกาจะโดดเด่นค่ะจะโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภจะมีโชคลาภเนี่ย แบบฟุกๆเหมือนได้เงินก้อนเข้ามาหลายช่องทางค่ะก็คือหนึ่งบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ได้มรดก หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนเป็นลาภลอยถูกหวยรางวัลใหญ่อะไรประมาณนั้นน่ะหรือบางท่านก็อาจจะได้เงินมาจากเสน่หา จากความรักจากเสน่หาประมาณนั้นนะเจ้าค่ะ มา ดวงของคนที่เกิด ปีระกาปีเนี้ยเรื่องงานเรื่องเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะคือดวงเขาอ่ะ ถือว่าปีเนี้ยปีระกาในบรรดาทุกปีปีระกาเนี่ยเด่นสุดรวยสุดแล้วก็ดีสุดค่ะ จะได้ทรัพย์สินจะได้ของมีค่าของถูกใจ บ้านที่ดินรถอะไรประมาณนั้นนะคะถามว่าได้เมื่อไหร่ช่วงที่เขาอ่ะมีเกณฑ์ที่จะซื้อบ้านได้บ้านได้มรดกได้ทรัพย์สินเนี่ยช่วงประมาณเดือนมิถุนา เดือนกันยา เป็นเดือนแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วหรือเกี่ยวกับเงินก้อนอะไรต่างๆอะค่ะคนพวกนี้เขาจะโชคดีมาก มาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจถ้าหากใครคิดจะทำธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัว ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเนี่ยธุรกิจตัวเนี้ยมันอยู่ตัวอยู่แล้วมันประสบความสำเร็จอยู่แล้วแต่มีเกณฑ์จะได้ขยับขยายนะเจ้าค่ะโดยเฉพาะอาจจะมีการเปิดตัวขยับขยายต่างประเทศด้วยเจ้าค่ะแล้วมันก็จะยิ่งทำให้ เกี่ยวกับงานเอ่ยเงินเอ่ยผล ประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยก็ยิ่งเป็นผลดีเกี่ยวกับคนที่เกิดปีระกาค่ะ แล้วก็มาเรื่องเกี่ยวกับความรักสำหรับคนที่เกิดปีระกา เรื่องความรักคนที่เกิดปีระกาเนี่ยบอกได้เลยว่า สำหรับบางท่านก็อาจจะเป็นคนที่จริงจังกับความรักหรือให้เกียรติความรักคือรักใครรักจริงแต่สำหรับคนบางคนก็อาจจะ เขาเรียกว่าเล่นเกมชอบเล่น กับหัวใจคนอะไรประมาณนั้นนะชอบหว่านเสน่ห์ ชอบหว่านเสน่ห์เหมือนทีเล่นทีจริงอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าใครจะรักชอบกับคนปีระกาก็ต้องทำใจหรือศึกษากันเรียนรู้นิดนึงนะเจ้าคะจะได้ไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคแต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่เกิดปีระกาเนี่ย จะมัก เขาเรียกว่ามักมากแล้วก็ ส่วนใหญ่จะไม่ได้มีแค่คู่คนเดียวอย่างน้อย 3-4 แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่ามักมากอะค่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้จักพอแล้วก็เป็นคนที่ชอบเล่นกับหัวใจคนแต่สำหรับคนน่ะบางคนน่ะเขาก็เป็นคนที่จริงใจ รักเดียวใจเดียวก็มีแต่ส่วนใหญ่อะ คนที่เกิดปีระกาบางครั้งก็จะมีกรรมกับความรักเจ้าค่ะ แล้วก็มาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ ถ้าเรื่องสุขภาพเนี่ยคนที่เกิดปีระกาส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ ถือว่าสุขภาพดีนะแต่บางท่านก็อาจจะ มีโรคประจำตัวแต่สำหรับคนบางคนก็ เป็นโรคที่เหมือนต่อให้เป็นก็ไม่ไปหาหมอเป็นโรคที่แบบกลัวหมอเป็นคนที่ไม่ชอบไปหาหมออะค่ะ คือส่วนใหญ่แล้วคนที่เกิดปีระกาส่วนใหญ่อะมักจะซื้อยากินเอง ไม่ชอบไปหาหมอไม่ชอบไปนอนโรงพยาบาลอะไรประมาณนั้นนะคะจะเป็นอะไรที่แอนตี้ แล้วก็มาโชคลาภเกี่ยวกับคนที่เกิดปีระกา 387 688 688 2917 นี่คือเลขของคนสำหรับคนที่เกิดปีระกานะเจ้าค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีความสุขค่ะ บุคคลใดที่สนใจที่จะดูดวงกับหมอนิดก็ inbox เข้ามาได้ ทักเข้ามาได้นะเจ้าค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่มีน้ำใจกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเป็นธรรมทานนะเจ้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะเจ้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ